อาตมาพระครูปิยะธรรมานุยุตวัดบ้านกกตาลตำบลบัวขาวอำเภอเขลาจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ทานยาที่ว่ามินแล้วก็ ยูมิแล้วก็ฮาร์ดอะไรนี่รู้สึกว่ามันเบาลงนิดหน่อยหมอโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเขาก็ตรวจบอกว่าโอ้หลวงพ่อนั้นหลวงตานั้นปลอดภัยดีไม่มีอะไรตับไตไส้อะไรดีหายหมดแล้วเบาหวานก็ไม่มีความดันก็ไม่มียังเหลือแต่ว่าไขมันในเส้นเลือดตันนิดๆหน่อยแค่นั้นแหละที่เดินไม่ไหวหรือไขข้อกระดูกนี้มันรู้สึกว่ามันยังไม่ยังไม่ไม่ปกติเท่าไหร่แค่นั้นแหละเขาก็เลยบอกว่าเออดีละหกเดือนนะเนี่ยว่างั้นน่ะเขาบอกว่าหกเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ทานยาโรงพยาบาล แต่ก่อนตลอด เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ามาทานไอ้มินนี่แหละดีที่สุดนะกำลังทานอยู่ สีแดงแต่ก่อนนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามัน โกรธก็ง่ายอยากจะด่าคนนั้นเลยก็เลยทีนี้แล้วก็ สมองนี่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้หลงหลงลืมลืมไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันก็เอ่อจิตเอ่อสมองปลอดโปร่งดีแล้วก็รู้สึกว่าจำแม่นจำได้เออ แต่ก่อนนี่ไม่ได้เลยหลงลืมอะไรลืมโทรศัพท์ลืมอะไรบ่อยตลอดเอ๊ะเราเป็นอะไรวะ เอ่อไปเดี๋ยวนี้ก็ลืมกุญแจแล้วก็โทรศัพท์อะไร ไม่รู้จำไม่ได้เลยบางทีจำคนก็ไม่ได้เลย เออเริ่มเป็นครั้งแรกเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าจำแม่นนะเออต่อมลูกหมากนี่ก็เหมือนกันครั้งแรกก็เยี่ยวโอ้โห สามสิบนาทีจะต้องเยี่ยวตลอดเดี๋ยวนี้เขาปกติแล้วเรื่องเรื่องต่อมลูกหมากนี้ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่ได้เจ็บได้ปวดอะไรหรอกไม่มีอะไร ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่น้ำท่วมท่วมกรุงเทพละห้าสี่นะโอ้ยไปไม่ได้ห้าห้าก็รักษาหมดเงินประมาณ สองแสนเจ็ดโอ้ซื้อยาหกหมื่นก็ซื้อละเอ่อพอห้าห้าห้าหกนี่ก็เริ่มเริ่มรู้จักโยมนี้แล้วก็ไม่ได้ไปหาโรงพยาบาลหกเดือนเขากด เขาว่าเอ้าทำไมแต่ก่อนมาเอายาความดันโลหิตสูงแล้วก็เบาหวานไขมันในเส้นเลือดอุดตันตลอดสามเดือนมาเอาบางทีมาเจาะเลือดในเดือนละหนึ่งครั้งทีนี้ทำหกหกเดือนนี่หลวงพ่อเพิ่งมาเจาะเมื่อวานนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรวะทานยาแล้วเขาบอกว่าโอ้ทานทานยาเกี่ยวกับยามาแต่สหรัฐอเมริกามันเป็นลักษณะไหนเป็นเยลเป็นอะไรมาคล้ายๆปีโป้ก็ไม่ใช่มันมันเป็นซองแบบนี้แล้วก็ดูดทานแล้วก็รู้สึกว่ามันง่ายนิดเดียวไม่ใช่เป็นยานะหวานนะยามันต้องเป็นเม็ดหรือเป็นน้ำอันนี้มันเป็นเยลหวานเขาก็เลยสนใจ